ยามเช้าค่ะทุกคน ตื่นขึ้นมาแคะขี้ตาก่อนเลย <laughs> วันนี้หนูแหม่มสิพาไปซื้อกับข้าวค่ะ หน้าบ้าน นี่กับข้าวมีหลายแฮง รถขายกับข้าวรถคันนี้ มีกับข้าวอย่างหลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวหนูแหม่มจะพาไปเบิ่งมีหยังแหน่ปะทุกคน เยอะมาก รถขายกับข้าวคันก่อนน่ะ บ่มีหยัง บ่ค่อยมีหยังหลาย แต่อันนี้แบบว่าจุแบบจุๆ เหมือนกับว่าย่างในตลาดเคลื่อนที่ <laughs> เหมือนกับว่าย่างในตลาดเคลื่อนที่เลยค่ะทุกคน ขนมนมเนย กุ้งหอยปูปลาเยอะแยะมากมาย มีหมู มีหมูปิ้ง มีไข่ปิ้ง มีของสำเร็จ อันนี้หน้ากากหมู อันนี้คือเครื่องใน แหนม แหนม อันนี้แหนมหยัง ทำไมมันต่างกัน
แหนมปลา แหนมปลากับแหนมหมู
แหนมปลากับแหนมหมู ปลากาย
ปลากาย
หมากม่วง ข้าวโพด หมากสีดา โอ๊ย หมากทัน เย็นแท้ มาเป็นเจ้าแรกเลย เอาหมากเนบก่อน เอ้ย นี่ เดี๋ยวดูด้านนี้ ของกึ่งสำเร็จอีก ข้างบนมีอีกด้วยนี่ ดู เอาอะไรอีกเนี่ย เอ้ย เอาผักชี มีผักชีต้อยพี่น้อง เอ้ย เอา ทำไมมันแตกแยกกันจังซี่ล่ะ มันมีถุงแตก หาดูดีๆ สิ
ไหน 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 มา กำหนึ่งบ่
แม่น เอากำเดียว เอาหยังเนาะไปเฮ็ด อันเนี้ย อันนี้มันกินดูแล้ว เอาตัวนี้ดีกว่า อันละ 10 ใช่ไหม
ครับผม
สามอัน ไปเฮ็ดหยังกินอ่ะ บ่ฮู้คือกัน <laughs> สามอันไปก่อน พ่อค้ารายแรก อันนี้เอาไปฝากลูกก่อนนะ มันเน่าบ่เนาะ ไอ้หมากทันขายยังไง
ถุงละ 20 บาท
โอ้ 20 เอาไปฝากลูกแนะนำ ฝากลูกในบ้านนำ เนี่ย เชื่อก่อน
ผมเอาไปไว้ให้ก็ได้
เอาอย่างไรล่ะ ตืดตืดตืด แนวกินได้แล้ว อันนี้ข้าวหลาม อันนี้ขนม เขาเรียกอะไรอะ ขนม อันนี้สำหรับคนเป๊ก มีบักหุ่งไหม
บักหุ่งมี
เออ เอาบักหุ่งนำ จักบาทแล้วนั่น เอ้ย มะเขือเทศ นี่เกือบลืม แนว ซื้อแนวไปตำส้ม 100 แล้วเหรอ
101 แล้วอยู่นี่
ฮะ เกินแล้วเหรอเรา โอเค
60 7 80
80
อันนี้ 115 บาท เอา 110 บาท
110 บาท เอาค้างไว้ 10 บาท
ครับผม
เอาเงินมาผมพอ
ครับ
โอเค ปื๊ด ยังหลาย พู้นน่ะ แบบว่ายามเช้าเลือกได้จุใจ
ใจเลย
จุใจเลย ไปทางไหนต่อ
นี่ขึ้นไปพุ้น
โอเค
ไปทางพุ้นน่ะ บ้านหนองบัว
ไป ส่ำนี้ล่ะค่ะ กับข้าวเช้าเฮา ได้ละพี่น้อง บ่ต้องไปถึงตลาด ก็มีแนวให้กินอยู่หน้าบ้าน อากาศก็หนาวหนาว ไปแต่เช้าแท้ ตื่นขึ้นมาก็ได้เสียเงินเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่แนวกินเล่นหลายกว่า แนวกินอีหลีบ่ค่อยมี